สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากสาวอุบลไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะจ๊ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้เขียวๆนี่ไม่ใช่ข้าวนะคะ เป็นหญ้า ที่เกษตรกรเขา หว่านเมล็ดลงไปแล้วก็มันจะเกิดเอาไว้เลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะจ๊ะ <coughs> นี่จ้ะ ก็ไถแล้วก็ก็หว่านเมล็ด แล้วเขาก็เกิด งามมากจ้ะเพื่อนๆเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นี่จ้ะ ก็ประมาณไม่ พื้นที่ก็ไม่ถึงไร่นะคะ ประมาณสามงานหรือสองงานนี้แหละ นี่จ้ะ อยู่ติดที่ตรงนี้ก็ติดอยู่ ติดกันเนาะ กับบ้าน สาวอุบลนะจ๊ะ ที่ตรงนี้ก็ติดกัน ต้นมะม่วงของสาวอุบล และนี่ก็ผัก อันนี้หญ้าหญ้าที่ อยู่ใกล้ๆริมรั้ว ริมรั้วบ้านจ้ะ สวยงามมากเลย แต่มันก็งอกไม่ดีนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เมล็ดพันธุ์เขาไม่ดีหรือเปล่า มันไม่เต็ม มันยังไม่แก่หรือเปล่า ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ เกิด แต่ก็ยังมีหญ้าอื่นๆที่ไม่ได้หว่านเนาะ ที่ไม่ได้หว่านเมล็ดลงไป มันมีหญ้าที่มีอยู่แล้ว ในพื้นที่ตรงนี้ เขาก็เกิดมาถ้า ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยลงไปมันก็จะงามเท่ากันเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ วันนี้ พามาชมแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักจ้ะ วันนี้สาวอุบลจะทำเมนูน้ำพริก น้ำพริกปลานิลเนาะ ป่นปลา ก็ได้ ตะกร้าเล็กๆนี่มาเนาะ นี่ มีมะนาว เก็บมะนาวไปสี่ลูก นี่จ้ะ ต้นมะนาว นี่สองสามต้นแต่ดกต้นเดียว แต่ก็ได้กินไปเยอะแล้วนะจ๊ะนี่ ลูกของเขา น้ำดีมากค่ะเพื่อนๆเนี่ย เก็บเอามาสีลูก เรากินสดๆเรามาเก็บผักชยาเนาะ ผักผงชูรสไปลวก ลวกกินกับน้ำพริกน้ำพริกซื้อปลานิลเอาไว้ตัวหนึ่ง สาวอุบลอยากกินน้ำพริกปลานิล จะเปิ่นปลากินกับมะเขือกินกับผักลวกเนาะ ก็จะมีผักชายาแล้วก็ผักโขม กินผักเยอะๆเนาะ จะได้บำรุงสายตาบำรุงร่างกายก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันนะจ๊ะ ผักสด เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ เก็บผักเสร็จแล้วก็ จะพาเพื่อนๆไปเก็บพริกสด พริกกะเหรี่ยงเผ็ดๆเนาะ ต้มใส่ในหม้อต้มปลาเลย นี่จ้ะ ชอบนะสาวอุบลชอบชอบผักผักผงชูรสนี่ มันหวานดี อู้หูหูหู ลวกนานๆหน่อย ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะคะ ปลูกก็ง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะคะเนี่ย ผักชายานี่ ถ้าเราจะขยายพันธุ์ก็ ลำต้นของเขาเนาะ หักไป ทิ่มลงตรงไหนมันก็เกิดนะคะเพื่อนๆเนี่ยลำต้นของเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เด็ดไปเลยค่ะ เด็ดแล้วก็ไปทิ่มลงในกระถางหรือว่าลงดิน เกิดง่ายติดง่ายเพื่อนๆ นี่จ้ะ พริกกะเหรี่ยงอันนี้มันยังไม่ไม่แก่ นี่ต้นมะนาว แล้วก็นี่ต้นผักชยา มีหมากด้วย มีลูกหมากด้วยนะเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะ มันย้อนแสงมองไม่เห็นเนาะ เนี่ย ตะไคร้ ปลูกก็เยอะเหมือนกันนะคะตะไคร้ มีพลูด้วยพลูกินหมาก เตยหอม พลูกินหมากพลูกินหมากเพาะขนุนเอาไว้ แล้วก็นี่คือ ย่านางเนาะต้นย่านาง แกงขี้เหล็กหรือว่าแกงหน่อไม้ก็ เด็ดไปตำใส่ข้าวเบือได้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บอีกนิดนึง เก็บให้เขาแตกยอดใหม่เนาะ มีน้อยหนาด้วย นี่จ้ะ พริกกะเหรี่ยงแต่มันยังไม่ดกเพิ่งจะเป็นเนาะ เพิ่งจะออกลูกเพิ่งจะเป็นดอก เราไปเก็บพริกกันเลย อันนี้ก็ยังไม่แก่ยังไม่เผ็ดเนาะเอาไว้ก่อน
จิโน่ มาเด็ด ช่วยตาหน่อยดิ
ไหน
มาดูที่หลัง
เอาอะไร
นี่นี่ เล็กหน่อยว่าห้าหกเล็กกว่านะว่า
แม่แม่แม่ แม่
เดี๋ยวเก็บมะเขือก่อนเนาะ ค่อยเก็บพริก นี่จ้ะ มะเขือเขินนะจิไม่กรอบนะแต่ก็ ก็ยังดีกว่าไม่ปลูกไม่มีเนาะเพื่อนๆ เก็บเอาพริก ต้มลงไปในหม้อต้มปลาเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคือ ต้มใส่ในน้ำปลาร้ามันจะหอม พริกสดเนี่ย ต้มพร้อมกันกับปลาเลย ทีนี้เราก็เอามาตำ หอมนะคะพริกกะเหรี่ยง ไม่ได้ฉีดยาค่ะ ปลอดสารทุกอย่างปลอดสาร ตำแจ่วปลาร้าก็อร่อยนะคะเนี่ย สาวอุบลชอบมากเลย แจ่วปลาร้าพริกสดพริกกะเหรี่ยงนี่หอมหอม กินทั้งปีเลยนะเนี่ย ปลูกตั้งแต่ ก่อนปีใหม่เลยนะคะเนี่ย นานแล้ว เก็บกินตลอดเลย
ทำไมตาดูมันไม่รูดผักทีนี้ ทำไมตาเอาใจ
เอาใส่ให้พี่โน่ ให้พี่โน่รูด
เรียกเนี่ยกัด กับปลาจ่อมเนาะกินกับปลาจ่อมคงก็จะอร่อยน่าดูเลย ปลาจ่อมกุ้งจ่อมนะเพื่อนๆ เข้ากันดีเลยนะเนี่ย
รูดขี้เหล็ก รูดขี้เหล็กรูดขี้เหล็ก
รูดขี้เหล็กรูดขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็ก
เอาทิ้งสิลูก เอามาใส่หม้อ
วันนี้ฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ลงไปรดน้ำที่ ปลูกต้นไม้เอาไว้เลย ต้นไม้ที่ปลูกเมื่อวานยังไม่ได้รดน้ำเลย อยู่กับหลานจ้ะ มีเยอะอยู่ อันนี้คือต้นแมงลักใบแมงลัก
แล้วตบมือให้ตัวเอง
อันนี้ผัก ผักชีฝรั่งเนาะ อันนี้เป็นหอมเลย ที่อยู่ในกระมังเนาะเพื่อน นี่จ้ะ ทำใส่กระมังไว้ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายก็ได้กินก็ได้แบ่งเพื่อนบ้านกินเนาะ ก็ยังดีกว่าเราไม่ปลูกอะไรซะเลยเนาะเพื่อนๆว่าไหม ไรอะไรแล้วไม่ไม่ได้ขายแต่เราก็ไม่ได้ซื้อ ประหยัดตังค์ไปอีกเนาะ มีข่าตะไคร้อย่างนี้ที่ ขาดไม่ได้ ข่าเนี่ยตะไคร้นี่ใช้ทุกวัน เดี๋ยวเราต้องเอา ตะไคร้ด้วย ไปใส่ต้มเนาะ ไปใส่ต้มปลา
กับข้าวมีมากมายหลายอย่าง
เดี๋ยวเด็ดต้นเล็กๆก็ได้
เราก็มีนะครับด้านหน้าด้านไหนเรียกได้เลยครับรถกับข้าวมาแล้ว
นี่คือใบชะพลูค่ะ นี่จ้ะที่เราเก็บได้วันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ กินไม่หมดหรอก ผักนี่ก็ยังไม่พร้อมที่จะกินได้เนาะ ยังไม่กล้าใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยกลัวเขาจะ ไม่ขึ้นกลัวเขาจะยุบตาย ยืยอดติ๋วด้วย ภาษากลางเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆนี่ก็ผักแป้น ผักแป้นผักกุ้ยช่าย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม และมากดติดตามให้ ขอบคุณ หนึ่งร้อยล้าน subscribe แล้วนะจ๊ะ ได้ครับหนึ่งร้อยล้านแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สาวอุบลไลฟ์สไตล์ ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไปทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า